สวัสดีครับ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับ ทั้งชาวบุ๊กนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆชาวเลียวนะครับผม วันนี้ช่างไพฑูรย์นะครับ เดินทางมาถึงที่ทำงานแล้วนะครับ ตื่นตีห้านะครับ วันนี้นะครับ ตื่นตีห้า เอาของฝากไว้ให้พี่สาวนะครับ ออกไปตอนเกือบหกโมงแล้วนะครับ ประมาณสักยี่สิบกว่านาทีนะครับ วิ่งเข้าไปเส้นลาดพร้าวนะครับ ก็เอาของไปฝากพี่สาวเสร็จก็นี่แหละตีรถกลับมารามอินทรานะครับผมก็ตีมอเตอร์ไซค์กลับมารามอินทรานะครับ ช่วงเวลาประมาณสักหกโมงเนาะรถมันก็ไม่ค่อยติดนะครับ มันแป๊บเดียวมันก็ถึงนะครับ ไปไหนมาไหนมันก็เร็วมากๆเลยนะครับ ก็มาถึงที่ทำงานตั้งแต่ หกโมงสี่สิบสี่แล้วนะครับ ผมก็มารดน้ำต้นไม้อยู่ด้านหลังนะครับ ก็กว่าจะมานั่งหากาแฟอีกนะครับ หากาแฟมากินอีกนะครับ หาข้าวนะครับ วันนี้ก็ได้ข้าวร้านกระเทยนะครับมานะครับ ข้าวร้านกระเทยนะครับ เพื่อนๆนะครับ เป็นเนี่ยนะครับ เป็นข้าวร้านกระเทยนะครับ ก็มานั่งทานข้าวกับช่างไพฑูรย์ด้วยกันนะครับผม ก็เป็นพลังบวกอีก พลังหนึ่งนะครับ มาส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเนาะช่างไพฑูรย์ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมคนไหนที่ผ่านไปแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในโลกนี้ อ่ามันก็ล้วนแต่มันต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับ แม้แต่คนที่ดังแล้วยังต้องอาศัยเราเลยนะครับผมยังอาศัยอะไรนะครับ ก็อาศัยเรานี่แหละนะครับ เป็นแรงผลักดันนะครับก็ เรา เราเราเราทำเราทำอ่า เราทำงานบนแพลตฟอร์มนะครับของอ่า ของ Facebook นะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวนะครับ มันก็มีเพื่อนดูแค่คนเดียวนะครับ แต่ถ้าเรานะครับอ่า ไปดูเพื่อนนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ไปดูไปดูเพื่อนเนาะเพื่อนก็จะกลับมาดูเรานะครับ ผมเขาเรียกว่าน้ำอ่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ ผมก็ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ อ่าจะทำให้เราไปถึงฝั่งฝันได้นะครับผมเพราะถ้าเราไม่ไป ดูเพื่อนเลยนะไม่สร้างปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเลย มันก็คงยากนะครับที่คลิปเรามันจะปังเนาะมันก็ต้องอ่าแลกเปลี่ยนนะครับผมอ่าเพื่อนดูเราเราดูเพื่อนนะครับ ก็สลับกันไปนะครับผม ไม่งั้นคลิปเรามันจะไม่ปังนะครับผมเพราะถ้าเกิดเราลงลงทุกวันทุกวันนะครับเราอยู่คนเดียวเนาะเราไม่ได้ไปเยี่ยมใครเลย เราไม่ได้ไปดูใครเลยนะครับ ก็มันก็ไม่มีใครมาดูเรานะครับผม ก็เลย มาฝากบอกเพื่อนๆเนาะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนล่ะนะครับผม สู้ๆไปด้วยกันนะครับ ก็ไม่ได้ไลฟ์สด ช่างไพฑูรย์ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับวันนี้ก็อาจจะอัดเป็นคลิปนะครับ แล้วก็นั่งทานข้าวนี่แหละทัก สี่ห้านาทีทักทายเพื่อนๆเนาะ ก็ปกติก็จะอัดคลิปประมาณทักสองนาทีสามนาทีนะครับ แต่วันนี้ก็อาจจะ อาจจะยาวหน่อยนะครับ อาจจะเป็นห้านาทีนะครับ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับผม ก็เมื่อคืนนี้ก็ต้องขอบคุณคุณ คุณพ่อกับคุณแม่ที่ส่งข้าวมาให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ คลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยว ทานข้าวก่อนนะครับ